คลิปนี้พามาดูบรรยากาศตลาดสดเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรมั่ง
เรายืนขายอย่างนี้เหรอ
ไม่ นี่ไงเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะอ่อนนะจ๊ะ
เห็ดเผาะ
โลละร้อยห้าสิบจ้า ครึ่งโลแปดสิบบาท
เพาะ มีปลาหมึก โอ้ของเยอะ เฮ้ยปลา โอ้ย
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาบึกปลาเทโพ
ปลาบึกโอ้โหตัวใหญ่
อร่อยมากจ้า
โอ้ไข่
ไข่เต็มเลย
ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้ปลาอะไร
วันนี้จะห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อปลานิลแดดเดียว
บ่ได้ละห้าสิบบาทเนี่ยบ่ได้ห้าสิบ
ถาดนี่ห้าสิบ
บ่ได้ห้าสิบบาทเนี่ยเอาบ่
ยางมัน อันนี้ก็สิบบาท
เออ
กำละสิบบาท สิบบาทสิบบาท
นี่ปลา นี่ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลายอน ปลาชีปลาน้ำซี่ปลาย้อนจ้า
ปลาน้ำชี
จ้าปลาย้อนปลากระแง่ง
ปลายอนอ๋อปลาขยง อ๋อขายถาดละเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ปลากระแยงห้าสิบห้าสิบนี่ร้อย
ขยงห้าสิบอ๋ออันนั้นปลาปลา
ห้าโลละห้าสิบบาท
อ๋อ
ปลาขาวแก่งละว้าปลาแก่งละว้า
ปลาขาว
จ้า แล้วนี่ปลาขาว นี่หอย
โอ้หอย
หอยขม หอยขม หอยขมหอยขมหอยแบบแกะแล้วแบบแกงคั่วได้เลยจ้ะ
อันอันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดขมเห็ด พึ่งขม
เห็ดผึ้งขม
เห็ดพึ่งขมจ้ะเห็ดพึ่งขม
เห็ดผึ้ง
เออเห็ดพึ่งขม
เห็ดผึ้งขม
ขม ไม่ใช่ เห็ดพึ่งบางอย่างมันก็เห็ดพึ่งหวานใช่ไหมอันนี้เห็ดพึ่งขม
เห็ดผึ้งขม
เป็นยา
มันเป็นยาคล้ายๆกับสะเดา
อ๋อ นี่ไงเป็นเห็ดทั้งนั้นเลย
นี่ก็เห็ด
อืม เห็ดเผาะ โอ้เอาไปฝาก เอาฝากในโรงเรียน เย้
อะไรไหมคะ หอมไปชี้สิบบาทค่ะ
เดินไปเรื่อยๆปลาทู เอ๊ะนี่แม่ค้าเขาขายอะไรนะ แม่ค้าขายอะไรคะ
ขายสลัดค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ก็รีบมาบดหมูต่อ ส่งให้โรงพยาบาลป้า รันเลยทีนี้ฝนมันตกแล้วลูกค้าแบบเบรกกันเพียบเลยพี่วันนี้ก็เบรกเพียบเลย
หืม กุ้งเหรอ
พี่พลอ่ะได้สั่งปลาสั่งอะไรให้เขาไงก็เลยได้เข้าไป อย่างนั้นก็คงไม่ได้ไปเลย
แล้วแต่ไซส์อันนั้นกุ้งแม่น้ำสองร้อยแปดสิบ
เงียบกริบเลยพี่ไลน์เมื่อคืนไม่เด้งเลย คือว่าเน็ตหมด เปิด ไวไฟแล้วก็แล้วเลยพี่
น้ำอะไรไปได้นี่ หมู น้ำ
ย่านก็จ้า
อันนี้เฉาก๊วย เฉาก๊วยเม็ดทับทิมที่ค่ะ
ทำมา เคยพลังจากอาย ได้เลย
นี่ไงเลือดไส้กรอก
มันไหนนอนจักสิบบาทนี่
ไส้กรอกอีสาน
ใช่ไส้กรอกอีสาน
มันไหนนอนจักสิบบาทเนี่ย
หึ
ส้มไหมคะ โลร้อยยี่สิบค่ะ
จ้า ขนมจีนก็ทำเป็นถ้วย
ครับโลยี่สิบครับ โลยี่สิบบาทครับ อันนี้สิบบาทครับ
สิบบาท
ใช่ครับ อันนี้ยี่สิบครับ อันนี้โลหนึ่งครับ
โลละยี่สิบ
ใช่ครับ
ขนมจีน
ใช่
เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เราไปซื้อปลาแก่งอยู่ตอนนี้
อันนี้ปลานิล
อะไรคะ
ปลานิลไข่ปลา
มาเนนปลาขาวค่ะปลาสลิดจ้า
โอ้ยปลาสลิด
โอ้ปลาสลิดตัวสวยๆอ่ะ
อืม
จ้า
ไปทอดให้แม่กินนะ
โลละร้อยแปดสิบบาทค่ะ อันไหนคะแม่ ขาวหมดค่ะ ปลาแก่งกำลังไปซื้ออยู่ต้องรอเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
นี่ปลาส้ม
เนี่ยปลาส้ม
อืมปลาส้ม อ๋อ ปลาส้ม ยี่สิบห้า
อืม
ปลาอะไร
จานละห้าสิบบาทค่ะแม่เอากี่ตัว สองโลเก้าหรอ สองโลสวยๆ
ตะเพียนไข่เต็มท้องเลย
ตัวเก้าสิบน่าจะ
ปลาตะเพียน
คู่ละแปดสิบคู่ล่างร้อยสิบบาทได้ป่ะแม่
คู่ละแปดสิบ
อืม
ไข่ทะลักอันนั้นตัวละแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบ ไข่จนล้น แม่ตัดเงียง แล้วก็ ฮะ
เฮ็ดเป็นตัวเลย
เอาเอาเงียงออก
แมนแมนเอาออก
แล้วก็บังเลยเนาะ
แมนแมนบางอย่าง
สวยค่ะ
เรื่องออกความไปหลายเด้อแก้มออก
เอาเหงือกหรือแก้มแม่
เอาของอย่างละ
โอเค
อันนี้ตัวละเท่าไหร่
นั่นล่ะคู่ละแปดสิบไปเลยราคาส่ง ปกติเก้าสิบถ้าแยกตัวสี่สิบห้า
อันไหนคะปลาไหม มองขายผักปลาปลาตะพง
เนาะ ที่นี่ขาย ไข่ปิ้งข้าวจี่ นี่ข้าวจี่ กินไหมข้าวจี่
ดูลายหน่อยนะดูลายหน่อยนะ
จะไปละลอยยังมา
โอ้คนขายของหวานน่ะมีเยอะเลย
ไก่ นี่ฝั่งนี้ก็ไก่ สตอ สตอ สตรอสตรอ น้ำพริกปลาร้า
ปลาร้าบองสุก
เหลืออะไรนะ บอกอ้อเลย
อยากเข้ามา มาขอน้องน้ำประเพณี คอยแล้วคอยแล้ววันนี้ก่อนจะ ทำไม ตาคอยใหญ่มาก
ให้เขาไปก่อนหลบ
ข้างกายเมียไม่ บอกมานี้ว่าพี่เปลี่ยนใจ อย่าปล่อยให้เธอไม่รักไม่ว่า อย่าทำพันนี้ หัวใจดวงน้อยดวงนี้บอกช้ำชี พี่ปล่อยให้รอ
แม่ ปลาบ่เอาเงิน
ปลาก็มีมีแต่หอย
สองโลนะ พ่อมือแม่ก็จะกลับ
เงินสิกลับ
วันเสาร์วันเสาร์พันได้หอยวันศุกร์เลยอยู่ พันวันศุกร์โลนะ
มีได้รังมี
มะม่วง
รังใจก็ลืมสองสามร้อยได้ป่ะ
โอ้ยมันก็เอาดอกมันอยู่ตลาดไม่อย่างเดียวมันอย่างว่า มีอ้อมกบ อ้อปลากระแยงโอปลากระแยงหมกหมอเนี่ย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 
เก่งจังเลยเรา
เขาก็ นี่ เกือกเงินเหรอ
นี่ไง
เออคืออะไรอ่ะ
หวก
ลูกออสลูกออส
หวก
เออ ลูกออสครับ
หวกหวก
เอาเอาไปหมกเหรอ
พี่ เอาไปหมก
อ๋อ
ไปหมกแล้วก็มี
หมกแล้วก็
กับข้าวมีเยอะแยะเลยลูก
เออครบเปิด
สามหมกห้าสิบ หมกละยี่สิบค่ะ มีลาบหมูด้วยมีซุปหน่อไม้ มีทุกอย่าง
น่ากิน
กล่องไหมจ้า
ผัก
แม่รับไหม
หมู เนื้อหมูโลเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อร้อยห้าสิบ
สันคอก็ร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
แห้งค่ะกาพวกเข้มโดดพร้อมยี่สิบหกบาท แม่สนใจเราไปน้ำพ่อของตายไปสมบูรณ์ค่ะ
ของอันจักบาท
ห้าสิบหกบาทจ้า
นี่อันนี้เม็ดบัวนะเนี่ย เนี่ยเม็ดบัวเขาแกะแล้ว อยากกินไหม ใช่เม็ดบัว นี่หน่อไม้เป็นหัวเลย เออมีเต่าด้วย มะกอก
หมอนั่งไม่ได้ไง
ได้หรอก เพราะว่า
อืมปลาร้า ปลาร้าปลาร้าเป็นน้ำ
ปลาร้าค่ะ กินแล้วเมื่อยกินแล้วละ
อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาบดค่ะ
อันเนี้ย
ปลาบด
ฮะ
ปลาร้าบด
ปลาร้าบดเอาไปทำปลาร้าบอง
ปลาร้าบด
อันที่เขาทำปลาร้าบองขายกันเยอะๆอะ
อ๋อ เอาไปทำปลาร้าบองแบบนี้
จ้ะ
นี้
นี่แหละสะดวกสบายไปปรุงเครื่องได้เลย
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ใช่ปลาร้าเหมือนกัน ซื้อซื้อเอาไปแล้วไปทำนั่นเลย
ปลูกวัดละ แมน กะหล่ำของปลูกของฝังแมนเบิดเพิ่นปลูก
ไม่ผมเบิดไปสองขวด น้ำส้มสายชูขวดหนึ่งของของมันดีละในมือเดียวแสดงว่ามันเอาเอามันบ่อยู่
มันต้องจบไหมใช่ จะจบมุมนี้เนี่ย
ก่อนนอนผมยังโง่อีกเนี่ยว่าผมไม่กินของเก่าหรอกกินของเก่าเก่าไงผู้ใดว่าได้ผลผมไม่ได้ผลดอก
เดี๋ยวก็ต้องหมุนไปทางนี้
เก่าพาวแล้วแล้ว ดับก็ไม่รู้
ปากหม้อสองถุง ได้ โจ๊กก็มี สิบบาทจ้ะ อันนี้สิบบาท อันนี้แหนมคุกจ้ะ อันนี้ป๊อเปี๊ยะ ตรงนี้คือสี่แยกบ้านไผ่ สี่แยกโรงพยาบาลบ้านไผ่อยู่ตรงนี้ ถ้าเลี้ยว เลี้ยวไป ไปฝั่งขวามือนี้จะไปสารออกไปสารคาม ไปสารคามบรบือ ตอนนี้มาซื้อก๋วยจั๊บ
แปดสิบบาทจ้ะ
มาซื้อก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำข้น ร้านเก่าแก่ของตลาดบ้านไผ่ ร้านเก่าแก่
ร้านเก่าแก่
ใช่ ใช่ก๋วยจั๊บน้ำข้นร้านเก่าแก่ตลาดบ้านไผ่
มีกะทิค่ะ
อ๋อมีหมี่กะทิด้วย
มีหมี่กะทิมีข้าวราดแกง
จ้า
เขาคนที่ดูไหม
นี่ไงมีกะทินี่ไง
จ้านี่หมี่กะทิค่ะ
อ่า มีกะทิ ชุดเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
สิบชุดละสี่สิบบาท ใครอยากกินมาที่ ร้านเพียวโภชนานะคะ ร้านเก่าแก่ อยู่ตรงวงเวียน วงเวียนโรงพยาบาลบ้านไผ่
ค่ะตรงหอนาฬิกา
อ่าใช่ จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่า
ครับผม
ขายกล้วยปิ้ง
<laughs>
กล้วยปิ้งชุดละสามสิบ
ครับ
กล้วยทับชุดละสามสิบ
เหมือนกันครับ กล้วยครับ
คือ ขายอยู่
กล้วยครับมีน้ำจิ้ม
อ๋อมีน้ำจิ้ม
กล้วยปิ้งเป็นลูก
รสชาติอร่อย
<laughs>
โอ้ใกล้สุกแล้วแหละ
ครับผม
เดี๋ยวก็ได้แล้ว
มันไหม้อย่างนี้แหละผมนึกว่าเอาไฟแรงก็ไหม้
แล้วข้าวเหนียวปิ้งอันเท่าไหร่เนี่ย
ชิ้นละเจ็ดบาทครับมันมีไส้มันมันมีไส้เผือกไส้กล้วยครับ
อ๋อชิ้นละจิต ไส้เผือกไส้กล้วย
ครับ
เอาลองไปนะ
เอาเอาแต่กล้วย
เอากล้วย
ครับเอาไส้กล้วยนะครับ
ไส้กล้วย
อันนี้ไส้กล้วยครับไม้กัดสามอัน
อ๋อจ้ะ
ไม่แม่เอากล้วยปิ้ง
ไส้เผือกจะมีไม้กัดสองอัน
อ๋อ เอานี่ไปสอง เดี๋ยวรอกล้วยรอกล้วย
ครับรอกล้วยสักเดียวครับ
ขายมานานแล้วนะ
สี่สิบปีแล้วครับ
สี่สิบปีนะ
ครับผมขายอยู่นี่แหละ
ขายอยู่นี่นะ
ครับ
อ๋อ
ตรงฝั่งตรงข้ามหน้าร้านซิลิบุ๊ก
ที่ว่าสี่ ครับ
ซิลิบุ๊กสโตร์
ขายมาสี่สิบปีตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดจนลูกเข้ามหนึ่งแล้ว จนจบบทแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนะครับ
จ้ะ
รอสัก